GTA 6 เนี่ยผมว่าเป็นเกมที่มีคนรอมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตระกูล GTA หรือว่า Grand Theft Auto เนี่ยมันประสบความสำเร็จทุกภาคเลยครับมีหนำซ้ำนะ GTA 5 ภาคล่าสุดนะครับที่เปิดตัวมาชาติที่แล้วนะครับทุกวันนี้ยังมีจำนวนผู้เล่นที่แบบมหาศาลอยู่เลยเกมเนี่ยเขายังรีดเลือดจากปูได้แบบเยอะๆอยู่เลยนะครับยังคงหาคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเข้ามาอัปเดตให้คนยังคงซื้อเกมเขาได้แบบเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเรานับไปจริงๆแล้วเนี่ย GTA 5 เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ปี 2013ครับตอนนี้มัน 2024 มัน 11 ปีแล้วอ่ะคุณลองคิดดูดิแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็เล่นจบตั้งแต่ 2013 ในเครื่อง Xbox อะครับตอนทุกวันนี้ยังไม่ได้เล่น GTA 6 เลยครับแต่ก็ไม่นานมานี้นะครับไม่ว่าจะมีข่าวอะไรก็ตามนะจะเป็น screenshot เล็กๆเป็นคลิปเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวหลุดอะไรก็ตามทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับ GTA 6 มีคนสนใจมีคนแชร์แบบเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าอย่างที่บอกไปไงว่ามันเกมที่แบบว่า hype มากๆเป็นฟอร์มยักษ์สุดๆแล้วนะครับแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้ข่าวเนี่ยครับในช่วงเดือนนี้ผ่านมาก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราได้ข่าวจากทาง Bloomberg นะครับว่า Rockstar Games หรือว่าบริษัทนักพัฒนาไอ้ GTA Grand Theft Auto Series เนี่ยครับเขาได้ออกกฎใหม่นะครับให้พนักงานเนี่ยเข้ามาทำงานที่บริษัท 5 วันต่อสัปดาห์ก็คือทำแบบ on site ปกติแล้วนะไม่ให้ work from home ไม่ให้ทำงานแบบ remote แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยก็มีผลบังคับใช้ในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าเดือนหน้านะครับประมาณว่าประกาศเดือน 2 บังคับใช้จริงเดือน 4 นะครับโอ้ทีนี้เป็นเรื่องเลยนะ เพราะว่าพนักงานภายในเนี่ยบางคนเนี่ยเพิ่งสมัครเข้ามาเพราะว่าในสัญญาของเขาเนี่ยเขียนเป็นสัญญา work remotely ใช่ก็คือทำงานแบบ work from home หรือว่าทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งสมัยนี้มันก็เป็นกระแสนะครับว่าคนหลายๆคนเนี่ยเขาต้องการทำงานในบริษัท tech เพราะว่ามี perks หลายๆอย่างที่เขาชอบอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการทำงานที่แบบว่าไม่ต้องเข้า on site ทำงานจากที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้นะครับ คนก็มาสมัครทำงานที่ Rockstar Game นะครับ แต่ว่าเขามาเปลี่ยนนโยบายกระทันหันประกาศ 2 เดือน แล้วก็บังคับใช้เลยเนี่ยครับ หลายๆคนตั้งตัวไม่ทันนะครับ ก็เลยโอเค ประท้วงบ้างนะ ลาออกบ้างนะ พอลาออกเข้าไปเยอะๆก็แปลว่า Rockstar Games นะครับ มีจำนวนพนักงานต่างๆ ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ แล้วก็เหตุผลอะไรล่ะครับที่เขาต้องการให้พนักงานเข้ามาทำงาน on site นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องคุณภาพของตัวเกมนะครับ เพราะเขาคิดว่าแบบถ้าทีมหลายๆอย่างมันอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยมันจะสามารถคุยกันได้มากกว่าพัฒนาต่างๆได้ดีกว่า เพราะว่ามีปัญหาก็ไม่ต้องมารอติดต่อคนนู้นคนนี้เดินลงไปแผนกข้างล่าง หรือว่าเดินไปโต๊ะตรงนู้นเลย อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายรวดเร็วมากกว่านะครับ ต่อมาฮะก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับเขาไม่ได้อธิบายนะว่าความปลอดภัยคืออะไรแต่ผมเดานะว่าก็คือป้องกันเกมหลุดอะไรอย่างก่อนหน้านี้ตอนที่เขาปล่อย trailer ออกมาโอ้โหมีภาพหลุดอะไรออกมาเต็มเลยนะครับก็เป็นไปได้ว่าตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่เขาเริ่มคิดแล้วเฮ้ยไม่ได้นะพอพนักงานเนี่ยทำงานรีโมทหรือว่าทำงานแบบนอกสถานที่กันบ้างก็แปลว่ามีโอกาสที่ข้อมูลมันจะหลุดจากหลายที่มากๆนะครับแต่ว่าถ้าทำงานในบริษัททั้งหมดเนี่ยก็แปลว่าถ้ามันหลุดมันก็คงหลุดจากในบริษัทเนี่ยโอกาสความเสี่ยงและความปลอดภัยการหลุดของตัวเกมมันก็จะน้อยกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลทางบริษัทเขานะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอทำอย่างนี้แล้วคนไม่พอใจนะครับจนกระทั่งภายใน Rockstar เองเนี่ยเขาบอกมาว่าฝ่ายบริหารเริ่มเป็นกังวลแล้วว่าจะไม่สามารถปล่อยเกมในช่วงต้นปี 2025 ได้ตามเป้านะครับ โดยแผนแรกนะครับก็อาจจะต้องเป็นจริงมาแล้วนะ อันนี้ก็คือแผนแรกเขาเริ่มประชุมกันแล้วนะว่าจะต้องเอาตามนี้จะต้องเลื่อนจากต้นปี 2025 นะครับไปเป็นช่วงกลางหรือว่าปลายปี 2025 แทน แต่ว่าแผนต่อมานะครับซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ก็คืออาจจะต้องยอมเลื่อนไปในปี 2026 หรือว่าอีก 2 ปีหลังจากนี้เลยฮะแต่ว่าข่าวนี้มันก็มาจากสื่อของ Gamer นะครับ Kotaku นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอามาจากไหนเขาไปอ้างอิงมาจากไหนนะครับ เพราะว่าทาง Rockstar เองเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าไม่ประกาศอะไรออกมาเป็น official statement จนกว่าจะแบบนาทีสุดท้ายจริงๆครับ อย่างเช่นแบบ GTA 6 ที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้เราลุ้นปล่อยให้เราลืออะไรต่างๆมาแบบจนกว่าแบบเขาจะรู้ finalize วันจริงก็ถึงยอมประกาศออกมาว่าจะอยู่ในช่วงปี 2025 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในบริษัทของเขานะครับ ผมคิดว่าถ้าเขาแบบไม่จวนตัวสุดท้ายแบบปล่อยไม่ทันจริงๆเราก็คงยังไม่เห็น statement อย่างเป็นทางการของเขาหรอกครับ ก็คงได้แค่แบบนั่งอ่านข่าวลือข่าววิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะครับ แต่ว่าจะเลื่อนจริงหรือไม่จริงนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดู Rockstar Game ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการมากกว่าก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ คือเอาตรงๆนะครับผมรู้สึกแบบเซ็งมากเลยอะมาเห็นข่าวนี้เพราะว่าผมเนี่ยเป็น fanboy ของเกม Rockstar GTA มากเล่นภาคแรกตั้งแต่แบบสมัยอยู่ประถมครับ GTA 3 Vice City ภาคเสริมอะไรต่างๆ San Andreas GTA 4 GTA 5 แล้วก็ออนไลน์ต่างๆ ผมก็เล่นมาหมดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่น 5M นะเอาเป็นว่าผมชอบงานของทาง Rockstar ละกันนะ ไม่ได้ชอบ mod อะไรต่างๆนะครับทำให้ผมซื้อทุกภาคนะครับ แต่ว่าตอนนี้โอ้โหผ่านมากี่ปีแล้วอ่ะผมตอนนั้นอ่ะตั้งแต่ 2013 ผมเล่น Xbox 360อ่ะมาถึงตอนนี้มันไปกี่ gen แล้วอ่ะนี่มันผ่านมา 11 ปีแล้วครับผมทำงานจนจะเกษียณอยู่แล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้เล่นไอ้ GTA ภาคใหม่เลยเนี่ยครับงี้ก็หมายความว่าผมต้องรอไปอีกแล้ว 2025 ก็ไม่เปิดตัวอีกนี่ต้องไปเป็น 2026 อีกเหรอโอ้โหและนี่คือฝั่งคอนโซลอย่างเดียวนะครับแล้วฝั่ง PC อ่ะโอ้โหฝั่ง PC นี่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับอ่ะแต่ถ้ามองแง่นึงนะครับไหนๆรอมา 10 ปีแล้วนี่รออีกสักปี 2 ปีเป็นยังไงนะครับหรือว่าถ้าให้ได้คิดอีกแง่นึงจริงๆเลยนะคือคิดว่าไม่มีเกมนี้อยู่เป็นจริงก็ได้เหมือนกันนะ